การประชุมที่ยาวนานน่าเบื่อไม่ตรงประเด็นประชุมรายวันรายสัปดาห์รายเดือนที่ผลลัพธ์ออกมาก็คือการเข้าประชุมอย่างไม่มีจุดสิ้นสุดได้ประชุมแต่ไม่ค่อยได้งานเท่าไหร่นะอันนี้มันคือฝันร้ายของมนุษย์เงินเดือนทุกคนนะแล้วก็เป็นฝันร้ายขององค์กรที่ต้องการที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ Jeff Bezos เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการประชุมหนึ่งการประชุมเนี่ยมันควรจะมีคนเข้าร่วมได้ไม่เกินพิซซ่าสองถาดครับเทคนิคการประชุมของ Elon Musk นะครับอีลอนเขาบอกว่าให้คุณ ออกจากการประชุมซะ ประชุมยังไงให้ได้งานกฎเหล็กการประชุมสไตล์ Elon Musk และ Jeff Bezos ครับวันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสไปอ่านเทคนิคการประชุมของ Elon Musk นะครับที่มันเป็นอีเมลหลุดมาจากบริษัทของ Tesla นะฮะคือหลุดมาจากข้างในเลยมันเป็นอีเมลที่อีลอนเนี่ยเขาเขียนคุยกับพนักงานที่อยู่ใน Tesla ว่าเขาอ่ะมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการประชุมยังไงบ้างนะครับซึ่งหลายๆคำแนะนำเนี่ยมันก็มีคำแนะนำที่ค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็ใกล้เคียงของ Jeff Bezos ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมจะมาแชร์ให้ฟังครับว่าเทคนิคการประชุมของ Elon Musk และ Jeff Bezos เนี่ย ทำยังไงที่ทำให้ประชุม แล้วได้งานการประชุมที่มากเกินไปนะครับมีแต่จะทำให้ประสิทธิภาพของการประชุมมันลดลงโดยเฉพาะการประชุมขนาดใหญ่ที่มีระยะเวลาเกินหนึ่งชั่วโมงนะฮะโดยที่เราจะต้องไม่ลืมว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมเนี่ยคือการตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างนะครับไม่ใช่เอางานที่ต้องตัดสินใจมาทำในที่ประชุมหรือว่าเป็นการระดมสมองเพื่อให้ได้ข้อมูลบางอย่างออกมาเพื่อเอามาประชุมกันนะฮะซึ่งการระดมสมองเนี่ยอันเนี้ยเขาไปทำใน session ที่เรียกว่า brainstorming session จริงๆแล้วมันไม่ใช่การประชุมซะทีเดียวนะครับ Jeff Bezos นะครับเจ้าของ อเมซอน ดอท คอม มีเทคนิคการประชุมก็คือการให้พนักงานทุกคนเขียน objective เขียนวัตถุประสงค์ในการประชุมนั้นขึ้นมาในกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมนะครับแล้วก็ก่อนที่เขาจะเริ่มต้นการประชุมเนี่ยเขาจะให้ทุกคนนั่งอ่านนะครับเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อจะได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาประชุมเรื่องอะไรกันวัตถุประสงค์คืออะไรรายละเอียดข้อมูลคืออะไรบ้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเริ่มประชุมกันครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในที่ประชุมเนี่ยครับก็มักจะเป็นคนที่มีการเตรียมตัวมาแล้วอ่านข้อมูลมาแล้วมีการตกผลึกมาแล้วพร้อมที่จะประชุมแล้วก็ตัดสินใจได้ทันทีนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจในเทคนิคการประชุมของ Elon Musk นะครับอีลอนเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะให้อะไรที่เป็นประโยชน์กับการประชุมนั้นได้เลยเนี่ยให้คุณ ออกจากการประชุมซะไม่ใช่เป็นเรื่องเสียมารยาทหลายๆครั้งเองเนี่ยของการประชุมเนี่ยผมเองก็เคยเหมือนกันที่แบบเราไปนั่งปุ๊บแต่แบบเฮ้ยเราไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรของการประชุมเลยแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็นั่งอยู่ในที่ประชุมนั้นด้วยความเกรงใจ Elon Musk เขาบอกว่าการออกจากที่ประชุมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเสียมารยาทเลยนะเรื่องที่เสียมารยาทที่แท้จริงแล้วอ่ะ คือการที่คุณถูกขอให้อยู่ในที่ประชุมทั้งที่ตัวคุณเองอ่ะก็รู้ว่าคุณไม่สามารถจะช่วยอะไรในการประชุมอันนั้นได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถจะช่วยอะไรในการประชุมนั้นได้ก็ออกจากการประชุมไป jeff bezos นะครับก็เคยพูดถึงเรื่องการประชุมไว้เช่นกันนะฮะแต่เขาเนี่ยจะพูดในประเด็นของจำนวนคนที่เข้าประชุมนะครับว่าคนที่เข้าประชุมมันไม่ควรจะเยอะเกินไปเพราะหลายๆครั้งเองเนี่ยเราต้องการ insight จากคนจำนวนมากใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องเรียกคนทุกฝ่ายทุกแผนกทุกขั้นตอนมาประชุมรวมกันนะครับอาจจะบางทีไปถึงแบบสิบห้าคนยี่สิบคนสามสิบคนก็เคยมีนะประชุมที่แบบใหญ่มากๆจริงๆแล้วบริษัทที่เขาใหญ่ๆนะครับแต่ jeff bezos เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการประชุมหนึ่งการประชุมเนี่ยมันควรจะมีคนเข้าร่วมได้ไม่เกินพิซซ่าสองถาดครับก็แปลว่าอยู่ที่สักประมาณสิบคนนะครับนั่นหมายความว่า jeff bezos เขาบอกว่าในการประชุมทุกครั้งอ่ะมันไม่ควรจะมีคนเข้าประชุมเกินสิบคนอันนี้เป็นกฎเหล็กการประชุมของ jeff bezos นะครับหลายๆครั้งนะครับในการประชุมเนี่ยเรามักจะมีการประชุมเรื่องยากๆใช่ไหมแต่ว่า Elon Musk เนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าในการประชุมทุกครั้งห้ามใช้คำศัพท์ยากแบนไปเลยนะครับห้ามใช้คำศัพท์ที่อาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยฟังเราไม่เข้าใจอาจจะต้องแบบไป Google ไปเปิดดิกหรือแบบไปนั่ง search ดูว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาพูดในนี้คืออะไรนะครับ Elon Musk เขาบอกว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้ใช้คำศัพท์ที่เข้าใจง่ายที่สุดเพื่อที่ว่าคนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ทันทีในการประชุมนะครับเขาก็พูดไว้ว่าเอ๊ะมันคงจะเป็นเรื่องยากมากเลยนะถ้าเกิดว่าต้องทำให้ทุกคนใน Tesla เนี่ยก่อนจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยจะต้องแบบไปนั่ง search Google ก่อนทุกครั้งนะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ Elon Musk เขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยจะต้องทำให้รวดเร็วที่สุดนะครับก็คือการพุ่งตรงไปหาคนคนนั้นที่เป็นเจ้าของงานเลยนะครับก็คือจะไม่มีการไปสื่อสารผ่านผู้จัดการผู้จัดการไปสื่อสารผ่านหัวหน้างานไปสื่อสารผ่านหัวหน้าแผนกแล้วค่อยจะข้ามแผนกไปอีกแผนกหนึ่งไปลงที่คนที่เป็นเจ้าของงานคนนั้นแล้วก็สื่อสารกลับมาผ่านหัวหน้าแผนกอีกครั้งหนึ่งการสื่อสารเนี่ยจะต้องสื่อสารโดยตรงไปหาคนที่เป็นเจ้าของงานนั้นเลยนะครับก็จะทำให้การสื่อสารหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ไม่เสียเวลาเป็นการสื่อสารแบบทางตรง Elon Musk เขาบอกว่าคอขวดส่วนใหญ่ของการสื่อสารในองค์กรเนี่ยนะคือการขออนุญาตครับคือการขออนุญาตที่จะให้ไปให้ไปที่หัวหน้าหัวหน้าขออนุญาตไปที่หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าฝ่ายขออนุญาตไปไปต่อเงี้ยเป็นการขออนุญาตกันไปเป็นทอดๆนะครับมันทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันช้าลงทำให้คนที่ทำงานจริงเนี่ยทำงานได้อย่างไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการทำงานที่น้อยลงและกฎข้อสุดท้ายของอีลอนนะครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องในการประชุมหรือเรื่องในการทำงานก็ตามนะเขาบอกว่าถ้ากฎบริษัทหลายๆครั้งมันดูไม่ make sense เนี่ยในบางสถานการณ์นะครับให้เราเปลี่ยนกฎนั้นซะด้วย common sense ของตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยความผิดมันอาจจะอยู่ที่กฎตัวนั้นที่อาจจะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนกฎครับสรุปก็คือในการทำงานในการประชุมแบบสไตล์ Elon Musk แล้วก็ Jeff Bezos นะครับก็จะมีประเด็นอยู่เนี่ยสักประมาณ เจ็ดถึงแปด ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเลยเขาก็บอกว่าประชุมเท่าที่จำเป็นจะต้องประชุมเท่านั้นถ้าคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องประชุมอย่าประชุมและให้ไปคุยกันตัวต่อตัวหรือว่าไปคุยกันนอกรอบเลยก็ว่าไปประเด็นที่สองนะครับก็คือใช้การประชุมในการตัดสินใจ ไม่ใช่การประชุมเพื่อจะเฮ้ยมานั่งหาข้อมูลกันนะมานั่ง brainstorm กันเนี่ยอันนี้คือมันจะเป็นการทำงานในอีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งมันจะไม่ใช่เรื่องการประชุมละอย่างที่สามนะครับการประชุมจะต้องมีการเตรียมตัวเข้าประชุมก่อนเสมอนะครับเพื่อให้ประชุมครั้งนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สี่นะครับไม่ประชุมกับคนเยอะเกินความจำเป็นไอ้เยอะในที่นี้หมายความว่ามีจำนวนเยอะเกินความจำเป็นนะครับ jeff bezos เขาบอกแล้วว่าการประชุมที่ดีเนี่ยมันควรจะอยู่ที่คนลักษณะประมาณ ห้าถึงสิบ คน ไม่ควรจะต้องมากไปมากกว่านั้น การสื่อสารในการประชุมและการทำงาน ควรจะเป็นการสื่อสารโดยตรงไปที่คนทำงาน สื่อสารด้วยภาษาที่ง่ายเข้าใจได้ทุกคน ถ้ากฎของบริษัทบางข้อเป็นกฎแต่มันไม่ make sense ให้เราเปลี่ยนการทำงานนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในตอนนั้นด้วย หมายความว่าการทำงานของเราเนี่ยอาจจะต้องทำงานโดยการใช้ common sense มากขึ้น แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือถ้าคุณคิดว่าในการประชุม agenda ครั้งนั้นๆเนี่ยคุณไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้เลย ไม่ได้มีประโยชน์กับการประชุมอะไรเลย คุณควรจะออกจากที่ประชุมนั้นครับ จบไปแล้วนะครับ ก็สำหรับเทคนิคการประชุมและการทำงานของ jeff bezos แล้วก็ Elon Musk นะครับก็ต้องบอกว่า Elon Musk และ jeff bezos เนี่ยถือว่าเป็น สอง คนที่มีการทำงานเน้นเรื่องประสิทธิภาพสูงมากนะครับ หวังว่าคลิปวันนี้นะครับจะทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และได้ผลลัพธ์จากการทำงานมากกว่าเดิมครับ